สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันโคโลนแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิก0-1 ครับ ลีกลาลีกาสเปนอาลาเบสชนะกรานาดา3-1 ครับ ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ รอตเธอร์แฮมเสมอกับทางด้านลีดยูไนเต็ด1-1 ครับ ลีกสุดท้ายลีกเอิงฝรั่งเศสปารีสแซงแชร์กแมงชนะโมนาโก5-2 ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับแมนซิตี้พบกับลิเวอร์พูล คู่ที่ 2 นิวคาสเซิลพบกับเชลซี คู่ที่ 3 นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับไบรตัน คู่ที่ 4 เบอร์ลี่พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่ที่ 5 ลูตันทาวน์พบกับคริสตัลพาเลซคู่ที่ 6 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธและคู่สุดท้ายของวันนี้เบรนฟอร์ดพบกับอาร์เซนอลครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือ @line @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ